ช่องตาอู ช่องตาอู ไป
นั่งเบื้องข่อย
นั่งนั่งพูดนั่งพูด
เออหันหลังมาเด้อ
เออนั่งอย่างสั่นละ
สบายดี สปป.ลาว
เอียงปักหลัก ยาบอก
รถจักรขี่รถจักรหาเสี่ยว ช่องตาอู
ซื้อเบียร์มัน ซื้อเบียร์เหล้าไปขึ้นกระตัก
คนละ ของสั่นคนละสี่ของยาวคนละสาม ยาสูบคนละหนึ่งกระตัก นั่งเป็นไทยเอาขึ้นมาได้ เกียร์ขึ้นได้น้อยขึ้นได้
ฮอดแล้ว ฝั่ง สปป.ลาว เมืองหยังเกาะเมืองกุ
เมืองสุขุมา
ฮะ
เมืองสุขุมา
เมืองสุขุมา มื้อนี้เรานั่งรถเครื่องเข้ามา เมืองสุขุมา สปป.ลาว ของขายร้านค้าเต็มเลยเนาะ หลายหลายกว่าช่องเม็กอีกว่ะของแหม คนมาเที่ยวหลายบ่ครับ
หลายอยู่ตรงนี้มันข้าวเดียวกับเบิดเขากลับไว้
โอ้อันนี้สุดแล้วบ่นี่ สุดตลาดแล้วนี่ ฮอดแล้ว สปป.ลาว จ่ายยัง
ยัง
ยี่สิบบาทบ่ครับ อ๋อเบิ่งเอา อืม
ไอ้
ตลาดช่องอู้ครับพี่น้อง สปป.ลาว โอ้ สาวงาม แท้ ตลาดสดฝั่งลาว พี่น้อง บักหอย หอยหยังน้อน้อยๆนี่